เซ่นฉาวสนั่นกต.พักราชการ อธิบดีศาลลวนลามสาวบนรถไฟหลังสอบวินัยร้ายแรง ที่ห้องประชุมราชบุรีดิเรกฤทธิ์ชั้น 3 ถนนราชดำเนินในเขตพระนคร นางอโนชาชีวิตโสพลเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการตุลาการ โดยที่ประชุมได้พิจารณาและมีมติเห็นชอบประเด็นสำคัญดังนี้ โดยหัวข้อเรื่องที่ 6 มีการพิจารณากรณีพักราชการข้าราชการตุลาการจำนวน1ราย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับกรณีที่พักราชการผู้พิพากษานั้นเป็นกรณีที่อธิบดีผู้พิพากษาศาลที่ถูกกล่าวหาว่าลวนลามผู้หญิงบนรถไฟซึ่งก่อนหน้านี้อธิบดีผู้พิพากษาคนดังกล่าวนั้นถูกแขวนไว้ยังไม่พิจารณาอนุญาตให้ไปดำรงตำแหน่งใดๆจนกว่าผลการสอบสวนจะเสร็จสิ้น จากเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคมที่ผ่านมาประธานศาลฎีกาได้เซ็นคำสั่งย้ายอธิบดีศาลที่ถูกกล่าวหาคนดังกล่าวไปช่วยราชการชั่วคราวในตำแหน่งผู้พิพากษาศาลฎีกาประจำสำนักงานประธานศาลฎีกามีผลตั้งแต่วันที่ 8 กรกฎาคม 2567 หลังจากนั้นก็มีการสอบสวนข้อเท็จจริงจนการประชุมกต.ครั้งก่อนหน้านี้ภายหลังมีการสอบสวนทางกต.ได้พิจารณามีความเห็นจากผลการสอบสวนข้อเท็จจริงพิจารณาแล้วมีมติให้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงและมีการเสนอพักราชการจนที่ประชุมในวันนี้มีมติให้พักราชการอธิบดีผู้พิพากษาคนดังกล่าวภายหลังจากที่ถูกตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรง ในส่วนของการดำเนินคดีมีรายงานว่าเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคมที่ผ่านมาผู้เสียหายเป็นผู้หญิงที่ถูกอธิบดีศาลยุติธรรมรายหนึ่งพยายามที่จะลวนลามบนรถไฟได้เข้าแจ้งความดำเนินคดีอาญากับพนักงานสอบสวน และพนักงานสอบสวนสอบปากคำผู้เสียหายโดยมีการเสนอให้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสืบสวนสอบสวนเพื่อดำเนินการเกี่ยวกับคดีนี้เป็นการเฉพาะแล้วเนื่องจากผู้ถูกกล่าวหานั้นเป็นข้าราชการระดับสูงและคดีอยู่ในความสนใจของประชาชนขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาของพนักงานสอบสวน